สวัสดีครับ ผมชื่อหนุ่มนะครับ เป็นคริสเตียนไทยอาศัยอยู่ในประเทศอเมริกา ผมร่วมกับภารกิจ The MST Project นะครับ จัดทำชุดวิดีโอที่มีชื่อว่าวิธีการของพระเจ้า เราซึ่งมีเป้าหมายนะครับ อยากจะช่วยเหลือบรรดาผู้ชายที่ต้องการการเติบโต แล้วก็อยากจะรับการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระเจ้าในชีวิตของพวกเขานะครับ ขณะที่ชีวิตสมรสทั่วโลกกำลังประสบกับปัญหาเรื่องของหย่าร้างที่เพิ่มขึ้นในกลุ่มทั่วไป และก็โดยเฉพาะในกลุ่มคนคริสเตียน ชีวิตสมรสนะครับกำลังเปราะบางและก็มีปัญหาเกิดขึ้นมากมาย เราจะทำอย่างไรครับเพื่อให้ชีวิตสมรสของเรายั่งยืนและก็มีความสุข สิ่งนี้เป็นจริงได้ครับด้วยวิธีการของพระเจ้า สิ่งแรกนะครับที่ผมอยากจะ นำเสนอคือว่าความเข้าใจที่ตรงกัน นั่นก็คือการเข้าใจกันและกัน ผมเองแต่งงานกับภรรยาที่เป็นคนอเมริกัน เรามักจะมีปัญหาเรื่องราวของการสื่อสารที่จะช่วยให้เราเข้าใจกันและกัน เรารู้นะครับว่าชีวิตคู่ของเรามีจุดอ่อน และก็หลายครั้งการสื่อสารนี่เองนะครับ จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้เรามีชีวิตสมรสที่ยืนยาวยิ่งขึ้น เพราะว่าการที่เรามีความเข้าใจตรงกัน ไม่ได้หมายความว่าเราต้องคิดเห็นหรือคิดเห็นพ้องไปด้วยกันในเรื่องเดียวกันทุกเรื่อง แต่หมายความว่าเราทั้งสองคนครับสามารถพูดคุยปรึกษาหารือกันในจุดที่มันต่างกัน สามารถที่จะเข้าใจและยอมรับความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งได้เป็นอย่างดี เพราะชีวิตแต่ละคนนะครับมันเติบโตมาจากพื้นเพครอบครัวที่ต่างกัน และประสบการณ์ชีวิตที่ได้รับมาต่างกัน เราจึงมีความคิดและวิธีปฏิบัติที่แตกต่างกันนะครับ มันไม่ได้เป็นการปรับตัวเข้าหากันตลอดเวลา แต่เป็นเรื่องการที่เราสื่อสารให้กับภรรยาเราเข้าใจ และเราก็จะถามกลับไปว่า คุณเข้าใจสิ่งที่ผมสื่อสารตรงกันไหม นี่คือหัวใจที่ผมใช้สำหรับการสื่อสารในครอบครัวของผม อีกประการหนึ่งนะครับ คือความตั้งใจที่จะอยู่ด้วยกัน ทุกวันนี้นะครับในสังคมไทยหรือสังคมทั่วโลกกำลังมีค่านิยมที่เปลี่ยนไป อย่างมากเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการ ที่เราพูดถึงชีวิตแต่งงานหรือการที่เรามีครอบครัว เราได้ยินแล้วเราเห็นสื่อและเห็นการกระทำของคนทั่วไป โดยเฉพาะเกิดเกิดค่านิยมที่ผิดๆเกี่ยวกับเรื่องการแต่งงาน บางครั้งมีการทดลองกันอยู่ด้วยกันก่อนที่เราจะแต่ง ซึ่งคนมากมายถือว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าอายครับ หรือเป็นเรื่องที่ผิดปกติ หลายคนมีท่าทีว่าถ้าเข้ากันไม่ได้ก็เลิกกันลากันไปดีกว่าจำใจอยู่ด้วยกัน ไปเริ่มต้นคบคนใหม่ดีกว่า ความคิดแบบนี้นะครับ มันจะไม่ช่วยให้ชีวิตสมรสของเรานั้นยั่งยืนไปได้ เพราะว่าการเริ่มต้นด้วยความคิดที่ว่าอยู่ไม่ได้ก็แยกกันไป มันไม่ใช่วิธีการของพระเจ้าครับ มีคนคนหนึ่งได้เปรียบว่าชีวิตสมรสเป็นดั่งแม่น้ำสองสายที่ไหลเรื่อยๆ สงบมาตลอด แต่เมื่อมาบรรจบประทับ กันก็จะเกิดแรงปะทะปั่นป่วนไป สักระยะหนึ่งมันจะค่อยๆสงบไหลเรื่อยๆดังเดิมและก่อเกิดกลายเป็นแม่น้ำสายใหญ่ซึ่งมีความงดงามและมีพลังที่มากขึ้น ชีวิตสมรสก็เป็นอย่างนั้นครับสองคนเคยมีอิสระเต็มที่เมื่อมาอยู่ร่วมกันบุคลิกภาพชีวิตความต้องการที่แตกต่างกันนั้นเปรียบประดุจเสมือนเกลียวคลื่นน้ำที่เข้ากระทบกันจนสายน้ำแตกกระสานซ่านเซนบางครั้งอย่าเพิ่งตกใจครับ แม่น้ำสองสายหลังจากที่มันมันจบแล้วมันจะเกิดสัมพันธภาพที่แน่นแน่นและลึกซึ้งยิ่งกว่าครั้งที่อยู่เดียวดาย ชีวิตสมรสเป็นแบบนั้นครับบางครั้งเราเพิ่งอยู่ในช่วงของการที่เราสอดประสานสัมพันธภาพของทั้งสองให้กลายเป็นหนึ่งเดียวกันให้ลึกซึ้งและก็แนบแน่นขึ้นกว่าเดิม ชีวิตสมรสจะมีสันติสุขและความชื่นชมยินดีได้นั้นครอบครัวต้องมีองค์พระเยซูคริสต์ครับผู้ทรงเป็นพระเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยรอดได้ประทานสันติสุขและเข้ามาเสริมกำลังให้กับทุกคนในครอบครัวแต่คู่สมรสก็ต้องมีการสื่อสารต่อกันและกันเป็นอย่างดีด้วย ถ้าคุณสนใจอยากจะให้ชีวิตสมรสของคุณนั้นเข้มแข็งถวายเกียรติพระเจ้าเป็นพระพรแก่ผู้อื่นเชิญมาร่วมกับเราขอบคุณครับ